สวัสดีครับนักศึกษา สไลด์ชุดนี้ประกอบรายวิชาหลักพันธุศาสตร์ ระดับปวส สาขาวิชาสัตวศาสตร์ ครูจะแบ่งเป็นสองตอนนะครับ เนื่องจากเนื้อหาค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าผู้ที่เรียนในรายวิชาที่ครูสอนนะครับ ก็จะประกอบใบความรู้ที่สามกับใบความรู้ที่สี่ในตอนที่หนึ่งจะประกอบใบความรู้ที่สามนะครับ เราจะคุยกันเรื่องงานของเมนเดลและพันธุศาสตร์ของเมนเดลนะครับ ก่อนอื่นพูดถึง background ของท่านซะก่อนนะครับเมนเดลนี่เราถือว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนแรกที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะนะครับชื่อเต็มของท่านคือเกรเกอร์โยฮันเมนเดลนะครับ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นเกรเกอร์โจฮันเมนเดลนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ที่เมืองโมราเวีย ประเทศเช็กนะครับ หรือชื่อเต็มๆว่าสาธารณรัฐเช็กนะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ที่เมืองบรุน ประเทศเดียวกันนะครับครูจะไม่เอารายละเอียดงานของเมนเดลโดยโดยโดยรวมนะครับ เพราะว่างานท่านจะเยอะ ฉะนั้นจะสรุปให้ฟังประมาณ สามสี่ เฟรมนะครับการทดลองของเมนเดลนะครับ สรุปให้ฟังอย่างนี้ว่าเมนเดลเขาทำอะไร เมนเดลเขาเนื่องจากเขาเป็นบาทหลวงนะครับเขาก็มีเวลาในการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะนะครับ โดยนะครับประเด็นที่หนึ่งเมนเดลเขาจะเอาต้นถั่วลันเตานะครับ ผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ลูกหลานนะครับ เพื่อศึกษาว่าสามารถจะถ่ายทอดได้ยังไงนะครับ สอง เมนเดลนำต้นถั่วพันธุ์ต้นสูงมาผสมกับถั่วต้นเตี้ยนะครับพูดง่ายคือเป็นการผสมข้ามต้นต่างลักษณะ ประเด็นที่สามคือเมนเดลหลังจากที่ได้ลูกนะครับเมนเดลก็จะนำต้นถั่วรุ่นที่หนึ่งหรือ เอฟ หนึ่ง มาผสมพันธุ์กันเองนะครับ แล้วก็ดูผลที่เกิดขึ้นในในรุ่นที่สองนะครับ ทีนี้ในการทดลองของเมนเดลนะครับ ก็อยากจะเล่าละเอียดให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นเก็บประวัติของท่าน เอ่อเมนเดลก็ใช้เวลาในการทดลองเจ็ดปี นะครับ คือเริ่มตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นะครับ งานทดลองเขา ก็ไม่ได้ทดลองเปล่าๆนะครับ เขาก็ได้รายงานผลการทดลองเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ถั่วที่เขาทำนะครับ ในที่ประชุม Natural History Society ในกรุงบรุนนะครับ อันนี้ก็เป็นสมาคมเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ธรรมชาติประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผลงานเขาก็ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ทั่วยุโรปและอเมริกานะครับ คือในปีถัดมา ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับ ทีนี้ หลังจากรายงานผลแล้วผลงานของเขาก็ถูกปล่อยไว้ ถึง สามสิบสี่ ปีนะครับ โดยไม่มีใครสนใจเลย พอมาถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อย นะครับ คือขึ้นศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ เอ่อ นายฮูโก้ เป็นคนฮอลันดา คานเยอรมัน แล้วก็ เชมาร์กของออสเตรเลียนะครับ ก็ได้ทดลองผสมพันธุ์พืช ชนิดอื่นๆ ชนิดอื่นหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ผสมพันธุ์ถั่วลันเตานะครับ เขาก็รายงานผลการทดลองตรงกัน คือนักชีววิทยาสามคนนี้เขาทำงานโดยไม่ได้ไม่ไม่ได้สื่อสารกันนะครับ แต่บังเอิญผลการทดลองออกมาตรงกัน เขาก็เลยยอมรับ ว่าสิ่งที่เมนเดลทำนั้น มันถูกต้องนะครับ ดังนั้นเขาก็เลย ทำให้ เมนเดลมีชื่อเสียงขึ้น แล้วก็ยกย่องเมนเดลเป็น บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะครับ ทีนี้มาดูสรุปผลการทดลองของเมนเดลที่เขาทำนะครับ สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เขาบอกว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่ควบคุมความสูงของต้นถั่ว เป็นลักษณะเด่น เขาสรุปอย่างนี้นะครับ คือลักษณะลำต้นสูงกับลักษณะ ลำต้นเตี้ยนั้นสามารถจะข่มกันได้โดยสูงจะข่มเตี้ย เขาก็เลยให้ลักษณะต้นเตี้ยเป็น ลักษณะ ด้อยนะครับ เป็นลักษณะด้อยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า เซลล์สืบพันธุ์ตัวผู้นะครับ ก็จะอยู่ใน ละอองเกสรนะครับ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของตัวเมียก็จะอยู่ในรังไข่ของดอกนะครับ อันนี้คือรายงานผลที่เขาทำไว้นะครับ สรุปให้ฟัง สอง ลักษณะเด่นจะข่มลักษณะด้อยในรุ่นลูกนะครับ รุ่นลูกคือ เอฟ หนึ่ง ตัวย่อ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เดี๋ยวท้ายๆในคำศัพท์ทางพันธุศาสตร์ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ เขาก็จะพบว่า ในรุ่นลูกนั้น ลักษณะเด่นก็จะปรากฏทั้งหมด พูดง่ายๆก็จะเหมือน เหมือนพ่อนะครับก็คือลักษณะ ลักษณะต้นสูงจะข่มต้นเตี้ยทั้งหมด นะครับ ฉะนั้นแต่ แต่เขาคงไม่ทราบว่าสูงนั้นเป็นสูงแท้หรือ หรือเตี้ยแท้นะครับหรือสูงผสมนะครับ แต่เขารายงานผลไว้ก่อน ในประเด็นที่สามก็คือ ในชั่วรุ่นหลานนะครับรุ่นหลานคือ เอฟ สอง เขาก็ใช้วิธีเอารุ่นลูกผสมกันเองนะครับ เขาก็จะพบว่า ลักษณะเด่นจะข่มลักษณะด้อย เป็นสามต่อหนึ่ง พูดง่ายคือจะมีต้นถั่วต้นสูงอยู่สาม แล้วก็ต้นถั่วต้นเตี้ยอยู่หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพ โดยสรุป อันนี้จะเป็นโมเดลนะครับซึ่งต่อไปเราทำแบบฝึกหัดมันก็จะออกมา ในโมเดลแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูตามที่เมาส์ชี้นะครับ รุ่นพ่อแม่เขาจะเอาต้นสูงกับต้นเตี้ยนะครับ โดย โดยสมมุตินะครับเราสมมุติให้ให้จีโนไทป์หรือลักษณะของ ของของยีนนะครับเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ ส่วนต้นเตี้ยก็จะเป็น T เล็ก T เล็ก นะครับทีนี้ เวลาจะผสมพันธุ์กันนั้น มันก็จะเป็นไปตามกฎของเมนเดลข้อที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกฎของเมนเดลสองข้อนะครับสำคัญสำคัญ ครับข้อที่หนึ่งก็คือเอ่อเซนเมื่อเราเมื่อจะ เอ่อยีนนะเมื่อเมื่อจะ ผสมพันธุ์กันจะต้องลดลงครึ่งหนึ่ง พูดง่ายคือในเซลล์สืบพันธุ์นั้นจะมีแค่ครึ่งเดียวนะครับ ในในเพศเมียก็เหมือนกันเซลล์สืบพันธุ์ก็เลยครึ่งเดียว ฉะนั้น T ใหญ่ T ใหญ่ก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เป็น T T ใหญ่นะครับ T เล็ก T เล็กก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เป็น T T เล็กนะครับเมื่อผสมพันธุ์กันแล้วรุ่นลูกหรือ เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็น T ใหญ่ T เล็ก นะครับ ถ้ามองลักษณะ ปรากฏเห็นลักษณะปรากฏเห็นไหมครับก็จะเป็นต้นสูงต้นสูงทั้งหมด แต่ถ้าเรามองลักษณะทางพันธุกรรมหรือจีโนไทป์นะครับ มันจะเป็น T ใหญ่ T เล็กแสดงว่ามันมี ต้นเตี้ยแฝงอยู่นะครับมีแฝงอยู่ ทีนี้เขาก็เอา รุ่นลูกนะครับผสมกันเอง คือเป็นพันทางว่างั้นเถอะนะครับเป็น T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็กผสมกันนะครับแต่ว่าถ้าเรามองลักษณะปรากฏลักษณะภายนอกจะเห็นว่ามันเป็นต้นสูงเหมือนกันนะครับ เมื่อผสมกันก็จะแยกเซลล์สืบพันธุ์ครับเซลล์สืบพันธุ์เราเรียกว่าแกมมีดนะครับ เดี๋ยวก็เจอต่อไปนะเซลล์สืบพันธุ์เรียกว่าแกมมีดฉะนั้นเมื่อมันเป็นพันทางนะครับ คู่มันคู่เหมือนของคู่ของยีนไม่เหมือนกัน นะครับก็จะแยกแกมีตได้เป็น ทีใหญ่อันหนึ่งทีเล็กอันหนึ่งนะครับส่วนฝ่าย ฝ่ายตัวเมียก็จะเป็นทีใหญ่อันหนึ่งทีเล็กอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผสมกัน นะครับทีใหญ่ผสมทีใหญ่ก็เป็นทีใหญ่ทีใหญ่นะครับทีใหญ่ผสมทีเล็กพูดง่ายคือไขว้กันให้ครบนะครับ ก็จะเป็น ทีใหญ่ทีใหญ่ทีใหญ่ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็กทีเล็กทีเล็กนะครับ นั้นมากรุ๊ปดูก็จะเป็นทีใหญ่ทีใหญ่ทีใหญ่ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็ทีเล็กทีเล็กนะครับ ถ้าเป็นลักษณะจีโนไทป์หรือลักษณะทางพันธุกรรมนะครับก็จะเป็น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่งมีทีใหญ่ทีใหญ่หนึ่ง ทีใหญ่ทีเล็กสองทีเล็กทีเล็กหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองลักษณะปรากฏ มันจะเป็นต้นสูงสามนี่คือสูงครับ อันนี้ก็สูงโดยการข่มลักษณะด้อยอันนี้ก็สูงโดยการข่มลักษณะด้อยคือต้นเตี้ยนะครับ แต่ถ้ามองภายนอกดูไม่ออกนะครับเราก็จะเป็นต้นสูงทั้งหมดสาม ต้นเตี้ยหนึ่งนะครับ ในทางเดียวกัน ด้านนี้ก็จะเป็นดอกครับจะเป็นดอกดอกสีม่วงกับดอกสีขาว ผสมกันนะครับ สีม่วงก็เป็นเด่นครับ นักศึกษาลองดูนะครับ ถ้าเป็นเด่นเราจะให้พยัญชนะตัวใหญ่ถ้าเป็นด้อยเราจะให้พยัญชนะตัวเล็ก นะครับ อันนี้คือรุ่นพ่อแม่เอาสีม่วงผสมสีขาวนะครับอันนี้เป็นดอกถั่วลันเตาเหมือนกันนะครับ สีม่วงผสมสีขาวลูกออกมาก็จะเป็น สีม่วงเพราะมีการข่มเห็นไหมครับ จีโนไทป์ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กนะครับในรุ่นลูกนะ ทีนี้ถ้ารุ่นลูกผสมกันเองมันก็จะออกมาเป็นสามต่อหนึ่งเช่นกัน มี R ใหญ่ R ใหญ่คือพูดง่ายคือม่วงแท้ แล้วก็ม่วงผสมม่วงผสมซึ่งมีสีขาวแฝงอยู่สีขาวแฝงอยู่นะครับ อย่างนี้ นะครับนี่คืองานของเมนเดลที่เขาทำในสมัยนั้นนะครับ ทีนี้งานของเมนเดลที่เขาทำ มันก็มีข้อสรุป นะครับตามข้อสังเกตของเขานะครับเขาก็เลยให้กรุ๊ปเป็นตารางนี่ครับกรุ๊ปตารางไว้นะครับ อันนี้เป็น แถวนี้เป็น dominant นะครับคือลักษณะเด่น แถวนี้เป็น recessive คือลักษณะด้อยนะครับ เขาก็จะก็จะให้ลักษณะทั้งหลายมาแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นเด่นนี่เป็นเป็นด้อยนะครับเขากำหนดขึ้นเองไม่ได้นะต้องเกิดจากการผสมนะครับเช่น ถ้าเป็น ดอกนะครับ flower color ก็สีดอกก็จะเป็นเขาบอกว่าสีม่วงจะเป็น purple นี่สีม่วงนะครับสีม่วงก็จะเป็นลักษณะเด่น สีขาวลักษณะด้อย นะครับ รูปร่างของเมล็ด seed shape ก็คือรูปร่างเมล็ดนะครับกลมๆเนี่ย ก็จะเป็นเด่นขรุขระนะครับ wrinkle wrinkle ก็คือขรุขระก็จะเป็น ก็จะเป็นด้อย นะครับ seed color สีฝัก นะครับสีฝัก นะครับถ้าไม่สีเมล็ดขออภัยสีเมล็ดนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นเด่นสีเขียวเป็นด้อย pod color จึงจะเป็นสีฝักนะครับ pod ที่เป็นเป็นฝักนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นเด่น สีเหลืองก็จะเป็นด้อยอย่างนี้นะครับ ที่เขาให้ไว้เนี่ย นะครับในในใบความรู้เราก็มีนะครับที่ให้ไปแล้วนะครับ ทีพอทำงานไปมันก็มีตัวหนึ่ง ก่อนหน้าที่จะมีการศึกษาเรื่องพันธุกรรม แบบเข้มข้นเหมือนเบเนทำนั้นมีมีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม นะครับ เขาให้ข้อสันนิษฐาน ไว้นะครับ กลุ่มนี้เป็นเขาเรียกว่า blending theory แปลว่าทฤษฎีทฤษฎีของ blending นะครับ เล่าให้ฟังก่อนนะครับทฤษฎี blending เขาบอกว่าถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราเอาต้นถั่ว นะครับสมมติดอกถั่วสีม่วงผสมกับสีขาว ลูกออกมามันจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างม่วงกับ ม่วงกับขาวคือเป็นสีชมพูครับบอกไว้อย่างนั้นแต่พอเมนเดลทำเขาก็พบข้อขัดแย้งครับบอกไม่ใช่ อย่างที่ให้ดูตัวอย่างเมื่อครู่นี้นะครับก็คือพอเอาสีต้นถั่วดอกสีม่วงผสมกับต้นถั่วดอกสีขาว ต้นถั่วที่เกิดมาก็ เป็นสีม่วงทั้งหมดนะครับไม่ใช่ สีขาวมันไม่ใช่อยู่ระหว่างสีขาวกับม่วงหรือชมพูนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ข้อขัดแย้งกับ blending theory นะครับ คือทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีกึ่งกลางประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าปล่อยให้ต้นถั่วที่ได้มาจากการผสมครั้งแรกผสมกันเองลูกออกมาก็จะเป็นสีม่วง ต่อสีขาวสามต่อหนึ่งนะครับ เหมือนตัวอย่างเมื่อครู่นี้นะครับ เห็นไหมครับสีม่วง ขาวออกมาเป็นม่วงเอาม่วงกับม่วงเนี่ยผสมกันซึ่งเป็นลูกผสมนี่นะ ลูกมาก็จะเป็น อันนี้ก็อันเป็นหลานอันนี้ลูกนี่หลานนะครับ เอฟ สอง จะเป็นหลาน เอฟ หนึ่ง จะเป็นลูก ออกก็จะเป็นสามต่อหนึ่งเป็นม่วงสามสีขาวหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นงานของเมนเดลอย่างสั้นๆอย่างยาวๆมันมีในใบความรู้ลองไปดูนะครับ ที่เรามาดูศัพท์ทางพันธุศาสตร์ที่เราต้องใช้กันตลอดภาคเรียนนี่แหละครับ อ่ะดูตัวที่หนึ่งที่พูดไปเมื่อครู่นี้นะครับ จีโนไทป์นะครับ จีโนไทป์คืออะไร คือชนิดของยีนที่มาจับคู่กัน โดยปกติแล้วลักษณะของสิ่งมีชีวิตหนึ่งลักษณะจะถูกควบคุมด้วยยีนอย่างน้อยหนึ่งคู่ครับ ยีนจะต้องอยู่เป็นคู่ๆนะครับ เนื่องจากเป็นยีนที่มาจากพ่อ ครึ่งหนึ่งจากแม่ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวอย่างก็เขียนให้ดูนะครับ จะเป็นอะไรก็ตามสมมติว่าเป็นสีดำก็แล้วกันก็จะเป็น บี บี นะครับ H H นะครับจะเป็นใหญ่เป็นเล็กด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนี่ถือว่าเป็น <coughs> เป็นจีโนไทป์ C เล็ก C เล็กก็ได้นะครับ คือจะต้องมาเป็นคู่เสมอนะครับอันนี้เขาเรียกจีโนไทป์ ทีนี้ฟีโนไทป์คือ นะครับ ฟีโนไทป์หมายถึงลักษณะที่เกิดจากการแสดงออกของยีนสามารถมองเห็นหรือตรวจสอบได้พูดง่ายๆคือมองเห็นได้ด้วยตา เช่นสีผิวสีผมสีตาความสูงความเตี้ยและกลุ่มเลือดเป็นต้น ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างโคมีเขาโคสีแดง คนมีกรุ๊ปเลือด A ตาบอดสีอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าฟีโนไทป์คือมองเห็นนะครับมองเห็นแต่จีโนไทป์นั่นเป็นยีนนะครับ อ่ะนี่มาดู homozygous homo แปลว่าเหมือน homozygous นะครับ zygous มาจากไซโกตนั่นแหละ homozygous หมายถึงการจับคู่ของยีนที่เป็นสภาพเหมือนกันเช่น ยีนเด่นจับคู่กับยีนเด่นหรือยีนด้อยจับคู่กับยีนด้อยตัวอย่างเช่น B ใหญ่ B ใหญ่ H ใหญ่ H ใหญ่ B B เล็ก B เล็ก S เล็ก S เล็กอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า homo มันเหมือนกันนะครับเหมือนกัน เป็นคู่ที่เหมือนกัน นะครับเขาเรียก homozygous นะครับ อีกตัวหนึ่งตรงข้ามกัน heterozygous heterozygous หมายถึงการจับคู่ของยีนต่างสภาพกัน คือยีนเด่นจับคู่กับยีนด้อย นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เขาเรียกว่าลักษณะพันทางนั่นเถอะนะครับตัวอย่างเช่น B ใหญ่ B เล็ก S ใหญ่ S เล็กประมาณนี้นะครับ ได้สองคำนะครับ ต่อไป ลักษณะเด่น อ่านว่า dominant นะครับ ลักษณะเด่นก็หมายถึงลักษณะเด่นของยีนซึ่งเป็น ลักษณะข่มโดยมีคุณสมบัติข่มยีนด้อยได้ ถ้าสภาพยีนเด่นนั้นเป็นปกตินะครับต้องเน้นตัวนี้ก่อนเพราะมีบางสภาพที่มันข่ม ไม่ได้หรือข่มไม่หมดนะครับ dominant นะครับทีนี้ลักษณะด้อย recessive หมายถึงลักษณะด้อยของยีนโดยปกติจะถูกข่มโดยยีนเด่น นะครับถ้ามีเด่นมา มาร่วมด้วยเมื่อไหร่ก็จะถูกข่มไม่ให้แสดงลักษณะที่มันมีอยู่นั้นออกมานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าลักษณะด้อย นะครับเมื่อครู่นี้ ขยายความเลย ลักษณะเด่นร่วม codominant นะครับ co ก็คือร่วมนะครับ codominant ก็คือเด่นร่วม ความหมายคือถ้ายีนเด่นของสองลักษณะมาจับกัน ก็จะส่งผลให้เกิดการแสดงออกของทั้งสองลักษณะ คือคือช่วยกันแสดงออกหรือแสดงออกร่วมกันนะครับ เราเรียกลักษณะเด่น ที่แสดงออกทั้งสองนี้ว่าเด่นเท่ากัน นะครับเรียกว่าเด่นร่วมนะครับ เช่น ตัวอย่างถ้ายีนนำลักษณะแอนติเจน A นะครับเมื่อมาจับคู่กับยีนนำลักษณะแอนติเจน B แทนที่มันจะหักล้างกัน นะครับหรือไม่แทนที่มันจะข่มกัน นะครับ กลับไม่เป็นอย่างนั้นกลับปรากฏว่าทั้งคู่ก็แสดงออกลักษณะพร้อมกันเลยก็เลยกลายเป็นกรุ๊ปเลือด เอ บี ประมาณนี้นะครับ โอเคนะนี่คือเขาเรียกว่า codominant ทีนี้ อีกลักษณะหนึ่ง ลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์หรือข่มไม่สมบูรณ์ incomplete complete ว่าสมบูรณ์นะครับ incomplete dominant ก็คือ ข่มไม่สมบูรณ์ เกิดจากกรณีที่ยีนเด่นตัวนั้นมีสภาพอ่อนแอนะครับก็ข่มยีนด้อยไม่ไม่ได้ทั้งหมด ข่มไม่หมดนะครับ ก็เลยเกิดปฏิกิริยาร่วมกัน คือปรากฏว่ายีนด้อยก็ขอขอแจมหน่อย เพื่อโผล่ลักษณะของมันออกมาบ้างเหมือนกันนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า ข่มไม่ลง ข่มไม่ลงเช่น สมมติว่าสีแดงไอ้สีแดงนะครับขออภัยสีแดงในดอกลิ้นมังกรนะครับเป็นลักษณะข่มไม่สมบูรณ์ ข่มสีขาวซึ่งเป็นลักษณะด้อยไม่ลง นะครับแล้วลงได้ไม่ได้ทั้งหมด ก็ทำให้เกิดดอกสีชมพูขึ้นนะครับแล้วลองดูภาพลองเอาภาพมาให้ดูนะครับ นะครับ อ่ะดูศัพท์อีกอันนึงก่อน อักษรย่อครับอักษรย่อ ที่มันผ่านตามเมื่อครู่นี้นะ P ใหญ่ตัวนี้ P มาจากคำว่า parent หมายถึง รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับสิ่งมีชีวิตรุ่นพ่อแม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะครับ parent แปลว่าพ่อแม่ฉะนั้นเวลาเราทำผังผสมพันธุ์ทำแบบฝึกหัด มาส่งครูจะต้องมีคำว่า P อยู่ด้วย รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ อันที่สอง เอฟ หนึ่ง F นี่คือ filial นะครับถ้า เอฟ หนึ่ง ก็คือ first first แปลว่าหนึ่ง first filial generation ก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตรุ่นแรกพูดใครรุ่นลูกครับ รุ่นลูก first filial generation แล้วก็ใส่ไว้ว่า เอฟ หนึ่ง นะครับ พอไปอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นหลาน เอฟ สอง นะครับ มาจากคำว่า second filial generation ก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตรุ่นที่สอง คือรุ่นหลานนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาทำผังผสมพันธุ์ นะครับทำแบบฝึกหัดมาส่งครูเธอก็จะใช้ คำเหล่านี้นะครับเพื่อกำกับให้เห็นว่านี่คือรุ่นลูกนี่คือรุ่นหลานนะครับ ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เรื่องของการข่มไม่สมบูรณ์นะครับเรื่องการข่มไม่สมบูรณ์ อันนี้ดอกลิ้นมังกรนะครับเขาเรียก snapdragon snapdragon ดอกลิ้นมังกรนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆให้ดู สีแดง ผสมสีขาวในรุ่นพ่อแม่นะรุ่น P นะ parent ครับ ลูกออกมาก็จะเป็นคือข่มไม่ลงครับก็จะเป็นสี pink สี pink ก็คือสีชมพู ซึ่งมีพูดง่ายคือในอันนี้ก็จะมีสีแดงสีขาวอยู่ร่วมกัน แต่ปรากฏว่าแทนที่จะเป็นสีแดงเหมือนพ่อ กลับไม่ใช่ก็กลายเป็นสีชมพูนะครับ ก็ถ้าเราเอาลูก เอฟ หนึ่ง ผสมกันเอง นะครับ ผสมกันเองลูกออกมาในรุ่นรุ่นหลานนะครับก็จะปรากฏว่ามันจะมี จีโนไทป์นะลักษณะของยีนนะเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง หนึ่งแดงสองชมพูหนึ่ง ขาว นะครับ ตรงกันกับลักษณะปรากฏก็คือ หนึ่งแดง สองชมพู แล้วก็หนึ่งขาวนะครับฉะนั้นถ้าเป็น incomplete dominant ลักษณะของยีนกับลักษณะปรากฏจะเหมือนกันครับคือหนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง อันนี้ให้ดูพักสายตาสักครู่มันเป็นดอกลิ้นมังกรนะครับตากรดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดอกลิ้นมังกร ครับ อ่ะ ต่อศัพท์พันธุศาสตร์ต่อนะครับ เมื่อกี้เรา เรา ทราบ คำศัพท์คำว่า homozygous ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้า homozygous ที่มันเป็น เป็นเฉพาะจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ homozygous dominant นะครับ homozygous ก็คือคู่เหมือนใช่ไหมครับ homozygous dominant ก็คือคู่เหมือนเด่น ก็คือยีนเด่นมาจากคู่กัน ก็จะได้ฟีโนไทป์นะครับของลักษณะเด่น ลักษณะที่อย่างนี้เรียกว่าพันธุ์แท้เด่น ครับเช่น B B B ใหญ่ B ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่อย่างนี้เขาเรียกว่า homozygous dominant คือ คือคู่เหมือนเด่นนะครับเอาง่ายๆ อีกตัวหนึ่งก็เป็น heterozygous dominant นะครับ heterozygous dominant หมายถึงยีนเด่นจับคู่ยีนด้อย ลักษณะเช่นที่เป็นพันทางนะครับเช่น B ใหญ่ B เล็ก R ใหญ่ R เล็ก T ใหญ่ T เล็กนะครับ แต่โดยทั่วไปเวลาครูสอนหรือให้ทำแบบฝึกหัดอะไรก็ตาม ในในการนี้สำหรับตัวครูนะครูก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยให้ใช้คำว่า heterozygous dominant จะให้ใช้คำว่า heterozygous เฉยๆก็รู้เรื่องแล้วนะครับประมาณนี้ครับ อีกตัวหนึ่งตรงข้ามกับ homozygous dominant ก็คือ homozygous recessive นะครับ ทุกคนคงทราบแล้ว มันก็คือยีนด้อยมาจับคู่กันนะครับ ฟีโนไทป์ก็จะเป็นลักษณะด้อย ลักษณะที่นี้ก็เป็นพันธุ์แท้เหมือนกันนะ แต่เป็นพันธุ์แท้ด้อย ครับ เช่น B เล็ก B เล็ก R เล็ก R เล็ก T เล็ก T เล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ในตอนนี้นะครับครูก็จะหยุดไว้เท่านี้ นะครับ แล้วก็ เราก็จะต่อ กันในตอนที่สองนะครับ เป็นเรื่องของ งานของเมนเดลเขานะครับ เป็นเรื่องของ การถ่ายทอดพันธุกรรม เป็นส่วนใหญ่ตอนที่สองจะยาวนิดนึง นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ